ข้อเท็จจริงเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ ผมอยากให้ดูแผนที่เมืองจังหวัด Phitsanulok นะครับ เมืองจังหวัด Phitsanulok นะครับ ดูจุดเกิดเหตุนะครับ จุดเกิดเหตุนะครับ อยู่ตรงสะพานสูงนะครับ ซึ่งตรงสะพานสูงนี้เราจะเห็นบริเวณนี้นะครับ สังเกตนะครับ นักข่าวสังเกตบริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งมีการเฉี่ยวชนกันตั้งแต่จุดแรกนะครับ นักข่าวดูนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการเฉี่ยวชนเป็นไงครับ รถผมอยู่ทางด้านซ้าย รถหนึ่งนักศึกษาอยู่ทางด้านเลนขวา ดูภาพช้านะครับ เห็นไหมครับ ลูกศรสีส้มคือรถเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งกำลังกลับจากการปฏิบัติหน้าที่ และอยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะครับ จะเห็นอยู่นะครับ ลักษณะการชนนะครับ ถ้านักผู้สื่อข่าวรู้ว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นอย่างไรนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นซึ่งเป็นเลนวิ่งตรงนะครับ มี2เลนนะครับ ซึ่งเลนขวาจะวิ่งตรงไป ซึ่งเลนซ้ายก็สามารถวิ่งตรงได้ ผมวิ่งเลนซ้าย ซึ่งรถจะสังเกตได้ว่ารถนักศึกษานะครับ มาจากด้านหลังผมนะครับ มาจากด้านหลังนะครับ จะเห็นอยู่นะครับ รถนักศึกษาคันหน้า เอาด้านท้ายรถมาปาดทางหน้าผมนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับ ตามข้อเท็จจริงนะครับ หลังจากปาดเสร็จนะครับ ดูนะครับ รถใครชะลอครับ รถเจ้าหน้าที่ตำรวจชะลอครับ ชะลอเพื่อจะจอดนะครับ ดูภาพจำลองนะครับ ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ครับ ตามกล้องวงจรปิดนะครับ ประการที่1นะครับ ในเส้นทางนี้ ตรงนี้คือท็อปแลนด์พลาซ่า ผมออกมาจากเส้นทางนี้นะครับ ซึ่งผมมาตรงนี้จะมีเกาะกลาง ซึ่งไม่สามารถที่จะไปกระทบกันได้ ผมเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลนนอกเพื่อยูเทิร์น ผมเลี้ยวซ้ายมาเลนนอกยูเทิร์นมา ผมต้องอยู่เลนนี้ถูกไหมครับ ผมต้องอยู่เลนนี้ น้องนักศึกษา ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกครับว่าเป็นนักศึกษาครับ เลี้ยวมาเลนนี้ ซึ่งต้องอยู่เลนใน ประการที่1จะเห็นได้ว่าผมเลี้ยวมาเลนนี้ ผมสามารถตรงได้ แล้วน้องนักศึกษาอ้างว่าได้เปิดไฟเลี้ยว ลองย้อนกลับไปดูครับ ว่ามีการเปิดไฟเลี้ยว เลี้ยวเข้าถนนเอกาหรือไม่ครับ มีไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ประการที่1นะครับ ข้อที่ไปเสนอข่าวนะครับ หรือไปร้องเรียนตามที่ไปร้องเรียนตามภูธรภาค6เป็นยังไงครับ นะครับ ข้อที่2นะครับ ตามหนังสือร้องเรียนอ้างว่าข้าพเจ้านะครับตัวผมเองขับรถเฉี่ยวชนทางด้านหลัง ซึ่งเทียบจากรอยนะครับ การเฉี่ยวชนทางด้านหลัง ของรถคันนี้นะครับ ไม่มีนะครับไม่มีการชนทางด้านหลังใดๆทั้งสิ้น มีแค่รอยกระสุนปืนนะครับ รถบีโอคันนี้นะครับ จากนั้นร่องรอยการเฉี่ยวชนนะครับ นักผู้สื่อข่าวสังเกตดูว่าการชนตั้งแต่ช่วงล้อไปเห็นไหมครับแล้วปาดขึ้นไปข้างด้านหน้าจะเห็นรอยการชนว่ามันปาดขึ้นไปนะครับมันไม่ได้ไปกระทบ มันเหมือนปาดหน้าขึ้นไปนะครับจะเห็นชัดๆเลยว่ามันเหมือนปาดหน้าผมขึ้นไปนะครับ ประการที่หนึ่งอยากให้ผู้สื่อข่าว เสนอในแง่มุมตรงนี้นะครับ ประการที่หนึ่ง ผู้ขับขี่ รถยนต์นะครับ มาทางด้านเลนซ้ายส่วน ตัวผมเนี่ยมาทางด้านเลนซ้ายส่วนรถต้องสงสัยเนี่ยมาทางด้านเลนขวานะครับ ขับขี่มาทางในทิศทางตรงทั้งคู่นะครับในทิศทางตรงทั้งคู่ และรถยนต์ต้องสงสัยขับปาดหน้าทางด้านขวาของรถผมซึ่งกระทบทางด้านซ้ายของรถนักศึกษานะครับ ผมคิดได้เลยครับว่านักศึกษาบอกในบันทึกว่า จะเลี้ยวเข้าไปซื้อ ดอกไม้ในตลาดถนนเอกา ผมมีความคิดเลยครับว่าในการเลี้ยวไม่ใช้ความระมัดระวังแล้วแซงหน้าผมไปแล้วจะเลี้ยวหักผ่านหน้าผมเนี่ยมันเป็นการประมาทโดยสิ้นเชิงจริงๆครับ นะครับ การเปิดไฟเลี้ยวก็น้องก็ไม่ได้เปิดครับตามกล้องวงจรปิดก็จะเห็นอยู่ ตามกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าขณะเฉี่ยวชนนะครับรถเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ชะลอรถแต่รถต้องสงสัยขับไปอย่างเร่งด่วนนะครับ บริเวณที่เกิดเหตุมีแสงสว่างชัดเจนครับมีรถสัญจรผู้คนมากมาย นะครับ เหตุใดถึงไม่จอด ประเด็นทุกคนต้องคิดนะครับสังคมต้องคิดนะครับ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่า ในนั้นคือใครเป็นนักศึกษาเหรอ หรือเป็นใครหรือเป็นผู้ร้าย หรือเป็นผู้กระทำความผิดมาผมไม่สามารถรู้ได้เลย แล้วรถคันนั้นไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ลักษณะเป็นรถแต่งใส่กันโคลงท่อดัง โหลดเตี้ย สัญชาตญาณตำรวจครับ ตำรวจมืออาชีพครับ อยากให้ทุกคนรับรู้ นะครับ ว่าสิ่งที่เข้ามาสมองครั้งแรกเลยคือรถต้องสงสัย อาจกระทำความผิดมาหรือทำประการใดๆมานะครับ ส่วนในร่องรอยการเฉี่ยวชนผมขอให้เป็นไปตามของการตรวจของ ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน6แล้วนะครับ ว่าร่องรอยการเฉี่ยวชนมันจะเป็นผลมาเป็นยังไงนะครับ เมื่อรถต้องสงสัยได้ชนผมออกมาประมาณ100เมตรถ้าคนรู้จักเมือง Phitsanulok มาถึงบริเวณหน้าร้าน ตรงข้ามกับร้านเซอร์บาร์ ก็มีร้อยตำรวจเอกวุฒิพัฒน์บัวไลนะครับได้ลดกระจกรถลงพร้อมกับตะโกนเรียกว่า ชนรถผมชนรถผมนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจจอดรถก่อน นะครับ จอดรถจอดรถ ไม่มีเสียงปืนใดๆทั้งสิ้นดังขึ้นนะครับ ไม่เคยยิงปืนสัญชาตญาณนะครับโดนชนและยังไปยิงปืนเขาเนี่ยครับ ถ้ากระทำจริงก็ถือว่าเลวที่สุดแล้วครับ เลวจริงๆครับ มันไม่มีหรอกครับโดยวิญญูชนคนทั่วไปไม่มีหรอกครับโดนชนแล้วคนที่ถูกชนหนีมันไม่มีหรอกครับ นะครับประเด็นนี้อยากให้สังคมรับรู้นะครับ แล้วก็ พอหลังจากเราให้จอดรถบริเวณ ขับตามไปทันเปิดกระจกหลังจอดรถพร้อมกับแสดงตนเป็นเจ้าที่ตำรวจว่าตำรวจจอดรถ ทันใดนั้นรถคันนั้นนะครับเร่งเครื่องหนีนะครับ เร่งเครื่องหนีนะครับ จะเห็นได้ว่า เร่งเครื่องหนีนะครับ ดูนะครับ เร่งเครื่องหนีตามเส้นทางนี้แหละครับชนเมื่อชนเสร็จแล้วผมชะลอแต่รถ คู่กรณีไม่ชะลอภาพจำลองนะครับ จะเห็นได้ชัดเจน นะครับมุ่งหน้าเข้าแยกสันคูนะครับ มุ่งหน้าเข้าแยกวัดคูหาสวรรค์นะครับไม่ใช่แยกสันคูนะครับ มุ่งหน้าเข้าแยกวัดคูหาสวรรค์นะครับในระหว่างทางมีรถสัญจรและประชาชนทั่วไปมากมายนะครับแสงสว่างก็มีนะครับ แต่รถคู่กรณีไม่จอด หลังจากไม่จอดนะครับ ได้ผ่านแยกวัดคูไปนะครับ จะเห็นว่าได้ผ่านแยกวัดคูไป นะครับ หลังจากผ่านแยกวัดคูไปนะครับรถคันดังกล่าวได้มุ่งหน้าเข้าประชาอุทิศถนนพระล่วงนะครับมุ่งหน้าประชาอุทิศข้ามสะพานเอกา มาผ่านแยกอะไรรู้ครับ แยกสภ.เมือง Phitsanulok ครับสภ.เมือง Phitsanulok ที่อ้างว่าตำรวจยิงที่อ้างว่ากลัวตำรวจ ทำไมไม่แวะสภ.เมือง Phitsanulok นะครับ โรงพักครับอยู่ดังด้านนี้ครับ นะครับโดยดูการขับขี่นะครับนักศึกษาอ้างว่ารถขับเร็วไม่ได้นะครับแต่ดูการขับขี่รถครับ พยายามเบรกจุดที่หนึ่ง พยายามเบรกจุดที่หนึ่งเดี๋ยวนะครับขอโทษนะครับ เลยนะครับ จะเห็นได้ว่า ในระหว่างทางไม่ให้ผมแซงขวาขึ้นไปเพื่อบังคับให้จอดนะครับ แล้วพยายามเบรกนะครับ พยายามเบรกเห็นไหมครับไฟรถแดงเบรกพยายามให้ผมชนท้ายอยู่ตลอดเส้นทางนะครับ พยายามเบรกอยู่ให้ผมเส้นท้ายชนท้ายนะครับ หลังจากนั้นมุ่งหน้าแยกอะไรนะครับแยกสถานีรถไฟเห็นไหมครับ แยกสถานีรถไฟนะครับ ไปตามเส้นทางครับ มุ่งหน้ามาที่เกิดเหตุที่เดิมนะครับวนรอบที่หนึ่ง มุ่งหน้ามาที่เกิดเหตุที่เดิมผ่านแยกบ้านแขกนะครับจะเห็นได้ว่าผ่านแยกบ้านแขกไปเหมือนเดิม ไปตรงที่เกิดเหตุนี่ครับ ครับ ที่เกิดเหตุครับ แล้วมุ่งหน้าแยกถนนมิตรภาพเส้นเดิมครับ มุ่งหน้าถนนมิตรภาพเส้นเดิม อ้อมเข้า สวนชมน่านครับ ผ่านอะไรครับผ่านสภ.เมืองจังหวัด Phitsanulok รอบที่2นะครับ ผ่านสภ.เมืองจังหวัด Phitsanulok รอบที่2ความสงสัยเริ่มหนักขึ้นครับ ว่ารถคันดังกล่าวก่อเหตุอะไรมา มีอะไรที่ มีหนึ่งในความผิดหรือไม่ เริ่มคิดครับเจ้าที่ตำรวจเริ่มคิดมากขึ้น เริ่มคิดมากขึ้นนะครับซึ่งระยะทางห่างจากจุดเกิดเหตุไปแยกวัดคู ระยะทาง1กิโลเมตรครับ นะครับ ไปแยกวัดคู1กิโลเมตร มาถึงแยกจุดจากจุดเกิดเหตุมาถึงแยกสภ.เมืองระยะทาง3กิโลเมตร เกิดข้อสงสัยมากขึ้นครับ โดยในเส้นทางนี้ผ่านแยกบ้านแขกซึ่งแยกบ้านแขกคน Phitsanulok จะรู้เลยว่ากลางคืนแยกบ้านแขกเป็นไงครับมีคนพลุกพล่านตลาดรู้จักตลาด900,000ไหมครับ นั่นแหละครับตลาดคนมากมายกลัวเหรอครับ กลัวทำไมไม่จอดครับ นะครับ ไม่จอดไหมครับไม่พอนะครับฝ่าบุคคลทั้งหมดที่อยู่ตลาดไปนะครับ ฝ่าไปไหนครับ ฝ่ามาเข้าแยกนี้แหละครับ เข้าแยกหอนาฬิกาครับ ฝ่าผ่านหลังโรงพักมาเข้าแยกหอนาฬิกาครับ พอเขาแยกหอนาฬิกาผ่านตรงไหนรู้ไหมครับ ผ่านวงเวียนรถไฟอีกหนึ่งรอบซึ่งประชาชนสัญจรมากมายนะครับ ดูนะครับวงเวียนรถไฟเราทำอะไรกันครับขับยังไงครับ ดูนะครับความเร็วหรือไม่เร็วดูยังไงครับ ดูนะครับ หนียังไงครับ แล้วการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรู้สึกยังไงครับกับการหนีครับ นะครับ หนียังไงครับ ครับ ออกมานะครับจากตลาดนะครับตลาดสถานีรถไฟดูนะครับเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ดูนะครับ มาแล้ว วิ่งไปหอนาฬิกานะครับตรงทะลุมานะครับ มานะครับ ผ่านหอนาฬิกานะครับ รถผม ตามกระชั้นชิด นะครับ เกือบจะคว่ำนะครับขับตามนะครับด้วยความสงสัยรถดังกล่าวนะครับ ขณะที่มุ่งหน้าเข้าถนนเอกานะครับ ขณะที่มุ่งหน้าเข้าถนนเอกา นะครับ ไปประมาณ50 เมตร ผมคิดแล้วว่านะครับ ผมคิดแล้วว่า รถดังกล่าวกระทำความผิดหรือมีเหตุต้องสงสัยหนักขึ้นแล้วไม่สามารถหยุดยั้งรถคันนั้นได้ กระผมได้ใช้อาวุธปืนประจำกายนะครับ ยิงเข้าไปที่ล้อรถนะครับ ยิงเข้าไปที่ล้อรถดังกล่าวนะครับ ผู้สื่อข่าวดูนะครับถ้าเจตนาฆ่ารถคนในรถนะครับ จะไม่เป็นดังภาพนี้ครับ กระสุน3 นัด แต่ข่าวออกไป7 นัด ถามว่ารอยกระสุนไหมครับมันไม่ใช่ มันเป็นรอยขีดข่วนบางประการ ซึ่งยังไม่ได้ตรวจพิสูจน์แน่ชัดเลยว่าเป็นรอยอะไร รอย3 นัดที่เข้าหลักการยิงยุทธวิธีตำรวจในการฝึกหลักสูตรสวาทจาก261นะครับ หลักการยิงยาง3 นัดเล็งจากตัวบนยางลงมา1 นัดต้องเข้ายางครับ ผมขับมือนึงยิงมือนึงครับ รับสารภาพ ว่ายิงยางเพื่อสกัดกั้นหยุดยั้งรถคันดังกล่าว ไม่ฉะนั้นเพราะอะไรไหมครับ เพราะผมคิดว่าไม่สามารถหยุดยั้งได้แล้ว และรถคนสัญจรมากมายและประชาชนที่อยู่ตลาดข้างหน้าอีกเยอะ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและคนโดยทั่วไป ผมตัดสินใจยิงครับ เจตนาฆ่าที่บอกว่าเจตนาฆ่าไม่มีเจตนาครับ ถ้าเจตนาฆ่าผมยิงที่กระจกแล้วครับ แล้วสังเกตดูรถวีโอคันนี้เป็นรถขนาดแต่ง โหลดเตี้ย ขนาดโหลดเตี้ยขนาดนี้นะครับกระจกความสูงของกระจกหนาแค่ไหนครับ จากบนลงล่างกว้างแค่ไหนครับยังไม่เข้ากระจกสักเม็ดนึงเลยครับ เข้าเพียงกันชนท้ายกับล้อรถครับ นะครับ อยากให้สังคมได้รับรู้นะครับ หลักสูตรการฝึกนะครับ หลักสูตรการฝึกนะครับ เนี่ยครับ ผมหมุนนะครับ หลักสูตรการฝึกนะครับสวาทนะครับ เป็นหลักสูตรการฝึกที่ไม่ได้ผ่านกันมาง่ายๆนะครับในการใช้อาวุธประจำกายนะครับ จากนั้นนะครับ ผ่านแยกวงเวียนรถไฟแล้วใช่ไหมครับ น้องได้ผ่านนะครับ น้องได้ผ่าน บุคคลซึ่งอ้างตัวว่าเป็นพยานผู้บริสุทธิ์เห็นเหตุการณ์ครับ เป็นบ้านภูมิลำเนาของ นายเจริญเกียรติแซ่เดียว นะครับ ผ่านตรงตลาดนะครับผ่านบ้านนายเจริญเกียรติแซ่เดียวที่อ้างตัวว่าขับรถเล็กซัสมาจากปทุมธานีมาเห็นเหตุการณ์แล้วได้ ติดตามไปเห็นเหตุการณ์พอดีนะครับ วิดีโอจะเห็นเลยครับ ว่ารถคันดังกล่าว ไปกันยังไง นะครับ ไปกันยังไงดูนะครับนี่นะครับ รถต้องสงสัย แล้วก็รถเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกคันนึงเป็นรถใครครับรถพลเมืองดีครับ พลเมืองดีบอกว่ามาจากไหนไม่รู้มาเห็นเหตุการณ์ ซึ่งเขาชนผมผมเลยตามตรงนี้ยังไม่มีรอยการเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้น ซึ่งผมตามอยู่นะครับ ตามรถคันนี้อยู่นะครับ แล้วเขาตามอย่างกระชั้นชิดครับ หลังจากที่เข้าตรงนี้ถ้านักข่าวมองออกจะเป็นสี่แยกบ้านแขกครับก่อนข้ามทางสี่แยกบ้านแขกนะครับจะเห็นว่ารถผมได้ตามรถต้องสงสัยไปเรื่อยๆระหว่างนั้นครับ ได้ผ่าน นะครับเห็นนะครับดูช้าๆนะครับการตามดูช้าๆนะครับ ดูนะครับดูช้าๆนะครับรถที่ตามดูช้าๆนะครับ นี่แหละครับรถพลเมืองดีครับ นะครับ ดูช้าๆนะครับ หลังจากนั้นรถทั้ง3คันนะครับ ได้ผ่านร้านค้า1 ล้านก่อนถึงที่เกิดเหตุนะครับได้ผ่านนะครับรถทั้ง3คันตามประกบผมครับ ประกบผมแล้วครับ นะครับ เห็นไหมครับ จอดนะครับรถสีขาวที่เป็นรถเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเห็นผู้กองวุฒิพัฒน์ชะโงกหน้าออกมานะครับ แล้วตะโกนเรียกว่าหยุดตำรวจหยุดหยุดตลอดเส้นทางครับ ให้หยุดครับ เห็นไหมครับสังเกตดูนี่ครับจะเป็นหน้าของผู้กองวุฒิพัฒน์ครับที่จะโงกหน้าออกมาเพื่อพยายามให้ตะโกนบอกว่าตำรวจให้หยุดรถดังกล่าว นะครับผ่านเส้นทางตรงนี้ไป แล้วดูเหตุการณ์ครับหลังจากนี้ภาพวงจรปิดในส่วนอื่นที่ผมไม่ได้มาก็ขอให้เป็นพยานในชั้นสอบสวนและชั้นศาลนะครับในส่วนที่ผมได้มาที่มีคนรักและคนหวังดีให้มาผมก็นำเสนอนะครับแต่ในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ทุกคนลองมองดูภาพทั้งหมดนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งที่หนึ่ง ที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่ารถคนดังกล่าว ไม่ใช่นักศึกษา ไม่สามารถบ่งบอกเลยได้ว่าเป็นนักศึกษา หรือเป็นผู้คนที่เป็นคนโดยปกติธรรมชาตินะครับ เหตุการณ์จำลองนะครับจำลองรถ3คันนะครับ จุดที่1ขณะรถที่รถบีโอจอดครั้งแรก รถผมได้จอดประกบท้าย ทันใดนั้นรถเล็กซัสที่อ้างว่าเป็นพลเมืองดีเข้าประกบด้านขวา เข้าประกบด้านขวา หลังจากเข้าประกบด้านขวา รถที่อ้างว่าสองคนนะครับ ร้อยตำรวจเอกวุฒิพัฒน์และร้อยตำรวจธนาคารได้ลงไปเพื่อเคาะกระจกกับรถคันหน้าให้ลงจากรถนะครับ ให้ลงจากรถ ทันใดนั้นรถคันนั้นได้รีบกระชากรถออกทำให้ทั้งสองคนล้มลง นะครับล้มลง หลังจากล้มลงนะครับ ขณะที่ รถผมเองจะตามรถเล็กซัสได้ประกบหน้า เบียดเข้าทางด้านหน้าทำให้รถผม ชนทางด้าน ขวาของเล็กซัส แล้วมีรอยการเฉี่ยวชน ประการเล็กน้อยเอานิ้วถู ก็ออก นะครับ ซึ่งในระหว่างนั้น ระหว่างที่ประกบ แล้วผมจะเดินหน้าต่อ ร้อยตำรวจโทธนาคารและร้อยตำรวจเอกวุฒิพัฒน์ได้หล่นจากรถขณะที่ไปเรียก เจ้าตัวผมเองได้ตามนะครับตามรถต้องสงสัย อยู่คนเดียวในรถนะครับ ตามไปครับ ตามไปในระหว่างตาม ได้ประกบข้างผมไปตลอดแล้วพยายามให้ผมจอดรถ นะครับให้ผมจอดรถบอกว่าผมชนพี่ผมชนพี่ ผมเลยบอกว่าไอ้น้องพี่ยังจอดไม่ได้คันหน้าชนพี่ให้ตามหน่อยนะครับให้ หน้า เหตุการณ์ต่อมานะครับ คนแรกที่ตามไปคือร้อยตำรวจโทธนาคาร นะครับ ซึ่งได้ซ้อนจักรยานยนต์รถพลเมืองดีหรือว่าคนรู้จักนะครับ ไปพอดีรถไฟอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ลง หลังจากลงจากรถ ก็ตามคลิปวิดีโอที่เกิดเป็นข่าวนะครับ ก็เกิดเป็นข่าว นะครับ ในประเด็นต่างๆ ก่อนที่จะออกจากตรงนี้นะครับ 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 ก่อนที่จะออกจากตรงนี้ ผมเริ่มคิดว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียด เริ่มมีความรุนแรงมากขึ้น ผมได้โทรประสานกับเจ้าหน้าที่ 191 นะครับ ในเวลานี้เลยครับ ดูจากข้อมูลมือถือเลยนะครับ 191 ครับ 191 ครับ แล้วร้อยตำรวจโทธนาคารก็โทรหา 191 เหมือนกันครับ นี่ครับ แจ้งเหตุครับว่าไม่สามารถสกัดได้แล้ว นะครับ ทันใดนั้น รถคันดังกล่าวก็ไปจอดในที่เกิดเหตุ ก่อนระหว่างที่ ก่อนเนี่ยระหว่างที่ร้อยตำรวจเอกวุฒิพัฒน์และร้อยตำรวจโทธนาคารนะครับ ได้ลงจากรถทางด้านซ้ายนะครับ พร้อมกับได้ยินเสียงปืน2นัดครับ ดังขึ้น บริเวณตรงนั้น เสียงปืน2นัดได้ดังขึ้น ปั้งปั้งณวันนี้ผู้สื่อข่าวลองหาดูครับว่า ลองไปถามดูครับว่าเสียงปืนที่ดังขึ้นดังจริงไหมครับ นะครับ แต่ทุกคน ลองถามครับประเด็นอย่างนี้ครับ ทันใดนั้น ในขณะที่ตัวผมไปคนเดียวนะครับ ผมเองยังไม่ได้ลงจากรถครับเมื่อร้อยตำรวจโทธนาคารเข้ามานะครับ ก็ได้บอกคันรถต้องสงสัยอีกคันหนึ่งคือรถสีดำครับว่า ก็ตามถ้าถามก็ลองถามนะครับร้อยตำรวจโทธนาคารว่าบอกว่าไงนะครับ ก็เดี๋ยวประเด็นนี้ก็เดี๋ยวลองถามได้นะครับ แต่ผมจะบรรยายให้จบทีเดียวก่อนเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับ ประเด็นต่างๆนะครับ นี่ครับ นายชัยธวัฒน์ธำรงศักดิ์คุณผู้ขับรถยนต์ยี่ห้อ BO ดังกล่าว ผู้ที่ประสบเหตุ อ้างว่าถูกผมได้เฉี่ยวชนนะครับ ดูตัวละครนะครับ พี่สาวนายชัยธวัฒน์นะครับและพี่ชายนายชัยธวัฒน์ผู้มีชื่อเป็นเจ้าของรถดังกล่าวรถ BO คันนั้นมีชื่อเป็นเจ้าของรถคือ พี่ชายของนายชัยธวัฒน์นะครับ นายเจริญเกตแซ่เดียวนะครับอ้างว่าเป็นพลเมืองดีมาจากปทุมธานีไม่รู้จักกันนะครับ มีภูมิลำเนาเดียว ทะเบียนบ้านเดียวกันกับพี่ชายนายชัยธวัฒน์ครับ แล้วรู้จักกับ พี่สาวนายชัยธวัฒน์อย่างสนิทสนมพอสมควร ประเด็นต่างๆคำว่าพลเมืองดีเนี่ยเหรอครับ พลเมืองดีหรือว่ามาช่วยกัน ในการร่วมกันกระทำความผิดครับ สื่อต้องเล็งเห็นนะครับ ว่าจุดประสงค์หลักของผมเพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไรนะครับ ในการทำงานในครั้งนี้นะครับผมไม่ได้ออกไปเที่ยวไม่ได้ออกไปทำอะไรแต่เป็นปลายเหตุที่ผมกำลังจะเข้าที่ต้นสังกัดซึ่งตามประจำวันก็เห็นว่าลงประจำวันไปแล้วว่าออกไปทำงานตั้งแต่2 ทุ่ม นะครับ ประจำวันไม่ได้ออกไป3 คนครับประจำวันออกไปทั้งหมดครับ ทั้งชุดปราบปรามยาเสพติดครับ ถ้าอยากรู้น้องให้ข่าวว่า น้องนักศึกษาให้ข่าวว่ารถขับด้วยความเร็วไม่ได้ เป็นหน้าที่ของใครก็ลองไปตรวจสอบดูนะครับว่าขับเร็วไม่ได้เนี่ยจากจ้องวงจรปิดจากจุดเกิดเหตุไปจากอีกจุดหนึ่งในภายใน 8.4 กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลากี่นาที นะครับว่าความเร็วใช้เท่าไหร่ นะครับในเส้นทางต่างๆนะครับ ทุกเรื่องมีเหตุมีผลครับมีเหตุมีผล มีปลายผลก็มีต้นเหตุนะครับ รถพลเมืองดีที่อ้างว่ามีคลิปวิดีโอนะครับในส่วนของการที่ บิดเบือนข้อ